ยิ้มไงวะมันยิ้มเลย ไหนเรายิ้มได้ลูก วันหลอเลย
ตาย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 
ตรงนี้ กากมาก นิกนิกนิก
ตรงกลางได้ไหม
วันเราจะได้ถ่ายมาด้านนี้สิ เล่นหนุกหนุกอ่ะ ไม่ได้ใช้ มาถ่ายรวมถ่ายรวม
โฟโต้บายนิวตี้
ถ่ายตรงมาถ่ายรวม
เอาเขาเอาแนวไง
พี่เอ๋ถ่ายให้หน่อย เอ๋มารวมกันเถอะ เร็วถ่ายรวมกันเลยค่ะถ่ายรวมกัน
นี่ไงถ่ายอย่างนี้
พี่ถ่ายกันนี่ไงถ่ายก็ไงมาถ่ายนี่ดิ รถพี่ตั๊กแล้ว นี่ด้วยค่ะ
พี่ติ๋งมาเดี๋ยวให้
ฮะ นี่ด้วยนี่ด้วย ตามพอแล้วนะนี่ได้ไปยังไม่พอแล้วสิ
เอียงซ้าย
มันเอียงมันไม่ติดนะ ไม่ติดจัดให้หน่อยจัดให้หน่อยยังไม่ติดเอาใหม่นี่ก่อนละกัน3 4ไม่ติด 3 4ไปไหนอะพี่จิ๊บอะไม่ติดเปิดกล้อง ไม่ติด ติดแล้วแต่เอียงกล้องไม่ค่ะ ขยับมาทางนี้นี่พี่คะนิดเดียว
9 1 9
ก้าวเดียวก้าวเดียว3 4โอเค โน่นเข้ามาสิ นู่นพี่เก่งมาเร็วจะตักมีรีโมทไม่ต้องห่วงแล้ว
กระโดดเลย
กระโดดเลย
กระโดด
โอเค ไปทำหน้าสวยๆหน้าสวย3 4 3 4 3 4โอเคลูกรู้งานมากเลยค่ะ
เร็วๆน้องอันนี้อยู่ ถ่ายตักหน่อย
พอดีก็เข้าใกล้กันหน่อยนิวอ่ะนิว
1 2